วันนั้นเป็นวันที่ สี่ เมษา เพื่อนก็ได้เอายามาให้เรา
เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดค่ะ โดนเจ้าหน้าที่ตำรวจจับ ตอนนั้นมันไม่ใช่ยาของเราค่ะ เราก็เลยสู้
ไปเที่ยวสังสรรค์กับเพื่อนอะไรเงี้ยก็เหมือนสังคมของคนเที่ยว ก็ทำให้เราเนี่ยได้แบบว่าพลาดพลั้งไปในกลุ่มของยาเสพติด
เงินไม่พอใช้ ในเนื่องจากสภาพเศรษฐกิจข้างนอกนะเอาง่ายๆคือเรามีความโลภในตัวเองนะครับผมก็เริ่มมาขายยา
ก็โดนล่อซื้อค่ะ เหมือนเราเอายามาส่งเนี่ยที่จังหวัดจันทบุรี
จ้างทนายมา โดนเพราะว่าของอยู่กับเราค่ะ เพื่อนก็โดนค่ะ
เขาก็พอรู้มั่งแล้วแหละว่าเรามียาเสพติดในครอบครองก็เลยโดนจับมาตัดสินมาแล้วรับสารภาพเหลือโทษสองปีเก้าเดือนค่ะ
แต่ศาลตัดสินมาสิบเจ็ดปีอันนี้เป็นครั้งที่สามนะครับรอบนี้นะครับ ก็คงออกไปก็คงไม่ไม่ทำอีกแล้วเพราะมัน มันอะไรหลายๆอย่างทั้งลูกทั้งเมียเขา เขารอเราอยู่อะ
ตอนแรกรู้สึกหนักมาก เหมือนแบบว่าอยากจะฆ่าตัวตายเลยว่า ทำไมต้องตัดสินเยอะขนาดนี้ แต่พอเราทำอะไรไม่ได้แล้ว เราก็ต้องยอมรับมัน
เราก็รู้สึกแย่เพราะว่าเรามีมีลูก มีแม่ มันเหมือนมีห่วงให้เรายังห่วงอยู่
ตอนแรกเราก็กลัว กลัวว่าที่จะต้องไปอยู่ที่กับผู้ชาย เพราะว่าเราเป็นสาวประเภทสองนะคะ เราก็สบายใจที่เราได้อยู่ กับผู้หญิง
เรือนจำจังหวัดจันทบุรีเนี่ยเป็นเรือนจำที่มีโครงสร้างใหม่ได้รับการยอมรับให้เป็นเรือนจำต้นแบบตามหลักสากลและเราได้จัดทำกิจกรรมต่างๆโดยที่มีโครงการกำลังใจเนี่ยส่งวิทยากรเข้ามาฝึกวิชาชีพให้กับผู้ต้องขังในเรือนจำ ทำให้ผู้ต้องขังเนี่ยไม่ว่างงานไม่ฟุ้งซ่านเมื่อเขามีความรู้มีวิชาชีพติดตัวเขาก็สามารถออกไปประกอบอาชีพได้เรามีการกิจกรรมต่างๆทุกเทศกาลเลยที่เราจัดทุกวันนี้เรามีทั้งเรื่องของการประกวด Miss Cupid ซึ่งประกวดในวันวาเลนไทน์การแข่งขันกีฬาแดนจันเกมเรามีการประกวดจันสตาร์ซึ่งหาเอาคนที่มีความสามารถทางการร้องเพลงเนี่ยเอามาประกวดกันนะครับจนได้เป็นนักร้องที่มาเป็นวงดนตรีขึ้นมาทุกวันนี้ทำให้พวกเขาเนี่ยไม่ได้ถูกทอดทิ้งเจ้าหน้าที่เนี่ยเอาใจใส่เขาเรือนจำเอาใจใส่เขา
ในความโชคร้ายมันก็ยังมีความโชคดีอยู่ ทางเรือนจำจังหวัดจันทบุรีก็ได้มีการแบบฝึกอบรม ฝึกวิชาชีพ การอบรมหลักสูตรต่างๆ ให้กับผู้พลั้งพลาดให้คิดใหม่ทำใหม่ให้กับตัวเป็นคนดี
กังวลไหม ถ้าเกิด ถามในใจผมว่ากลัวเรื่อง สังคมไม่ยอมรับ สิ่งแรกที่ผม อยากจะให้ คนข้างนอกเขาคือให้โอกาสคนข้างในครับเพราะคนข้างในไม่เลวทุกคนนะครับ มันไม่เลวทุกคนหรอก บางคนเขาก็เป็นคนดี แค่ เดินทางผิดแค่นั้นเองครับ
คือเรื่องนี้มันเป็นปัญหาที่เป็นอยู่นอกเหนือการควบคุมของเรานะครับเพราะเป็นเรื่องของระบบศาลประเทศไทยเนี่ยใช้ระบบการจำคุกเนี่ยมากเกินไปใช้ระบบการจำคุกเป็นยารักษาโรคทำให้ความนี้มีผู้ขังล้นเรือนจำการที่เราไม่รู้จะใช้วิธีการใดก็ใช้วิธีการจำกัดเขาออกจากสังคม ถ้าเรือนจำมีความสุขขนาดนี้คนก็ไม่กลัวโทษจำคุกแต่ผมบอกว่ามันมีกฎหมายอยู่นะครับว่าในการที่คุณเข้ามาอยู่ถ้าคุณทำตัวดีคุณก็จะมีความสุขแต่ถ้าเกิดคุณทำตัวไม่ดีคุณก็ได้รับความทุกข์อาจจะเป็นเรื่องของการลงโทษโดยทางวินัยต่างๆมันจะทำให้คุณไม่มีความสุขในเรือนจำแน่นอนการที่ว่าเรือนจำเราดีมีมีสุขได้ก็เพราะว่าเราต้องการจะใจแลกใจคือให้เขามีความสุขเขาจะได้ไม่กระทำผิดนะครับในเรือนจำแล้วเขาก็จะมีทัศนคติที่ดีแล้วเขาก็พร้อมที่จะรับการแก้ไขแต่ถ้าเกิดเราใช้ระบบบังคับโทษหนักเกินไปหรือทารุณโหดร้ายเขาจะไม่มีใจในการที่จะปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเราต้องมีใจที่มีเมตตามีมนุษยธรรมแล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับเขาถ้าเกิดเราให้ความเป็นธรรมกับทุกคนได้เนี่ย ระบบการปกครองเราก็จะศักดิ์สิทธิ์แต่ที่เนี่ยการกระทำผิดซ้ำมันน้อยมากนะครับไม่เหมือนบางเรือนจำก็บอกเขาออกไปข้างนอกเราไม่รู้จะทำอะไรอยู่ข้างนอกเขาเหมือนกับเศษฝุ่นเศษอากาศที่ไม่เห็นอะไรเลยแต่อยู่ข้างในเนี่ยเขาเป็นดาวเด่นเลย อย่างเงี้ยฮะเขาเป็นนักแสดงเป็นนักดนตรีเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นดาวเด่นเลยแต่พอออกไปข้างนอกเนี่ยไม่มีใครยอมรับเขา เขาก็เลยต้องกลับมากระทำผิดซ้ำ นี่ก็คือปัญหาอย่างหนึ่งของสังคมไทยที่เราไม่ค่อยให้โอกาสผู้ก้าวพลาดมา
พ้นโทษแล้วได้ออกมา มีชีวิตอยู่ข้างนอก เราก็ได้ดูแลครอบครัว ก็ทำงานกับสายที่เรียนมาจากข้างในที่เขามีการฝึกวิชาชีพอะค่ะ การทำกระเป๋าริบบิ้นค่ะ ก็เริ่มขายได้แล้วค่ะ <laughs> เริ่ม เริ่มมีคนสนใจขึ้นเยอะแล้ว การได้กลับมาอยู่กับครอบครัวนี่คือความสุขที่ดีแล้วค่ะ ต่อให้เราไม่มีทรัพย์สินเงินทองมากมาย แต่เราก็ มีกันพร้อมหน้าครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยไม่ทำให้ครอบครัวเดือดร้อน
ทุกวันนี้เราไม่กลัวเรื่องของการที่ว่าจะทำเรือนจำให้มีความสุขแต่เรา เพียงกลัวแต่เพียงว่าเมื่อเขาออกไปแล้วเนี่ยสังคมไม่ยอมรับเขาและไม่ให้โอกาสเขาเนี่ยเขาก็ต้องกลับมาทำความผิดซ้ำอีก